อนาถ เธอหนีกลับไปทำไม
เธอตายไปแล้วโอ้อะไรกันเนี่ย
ตอนนี้ฉันได้ยินเสียงเหมือนมีใคร มันเดินอยู่รอบบ้านศพครึ่งซีกนั่นอนาถ มันฆ่าฉัน
ไม่จริงเป็นไปไม่ได้เอออย่ามาหลอกฉันเลยนะฉันขอร้องหรอกโอ้ไม่ไม่
ฉันกลัว มันเข้ามาแล้วอนาถช่วยฉัน สวัสดีครับท่านผู้ชมหลังจาก อี พี หนึ่งนะครับที่เราเล่นเกมวันปกติมีคนเดินผ่านบ้านเราก็ได้พบกับการจบสองรูปแบบนะครับนะใน อี พี ที่หนึ่งซึ่งรูปแบบแรกคือการที่อนาถกับกิ่งหนีออกจากบ้านเพราะรู้ว่าบ้านไม่ปลอดภัยและสุดท้ายกิ่งก็ได้ขายบ้านหลังนั้นส่วนอนาถก็กลายเป็นบ้าส่วนการจบในรูปแบบที่สองนะครับคืออนาถเลือกตัดสินใจเข้าไปในตอกที่มีหมาดำนะครับหมาดำที่เป็นผีสิงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ก็คือหมาดำตัวนั้นนะครับได้ทำการปิดชีวิตอนาถด้วยฝันร้ายนะฮะและในวันนี้นะครับเราจะมาหาวิธีการจบทุกรูปแบบของเกมวันปกติมีคนเดินผ่านบ้าน อ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมานี่จะเป็นเหตุการณ์ที่ทีวีเปิดเองนะครับนะเออดูซิเป็นไงตึ๊บนี่ทีวีเปิดเองกิ่งเข้าห้องตัวเองนะครับนะตอนแรกเข้าห้องตัวเองก่อนปุ๊บ อ่าเข้าห้องตัวเองอ่ะแล้วจากนั้นเราต้องทำยังไงต่อดีวะเพื่อพลิกสถานการณ์นะครับนะอ่ะโอเคอ่ะเอาล่ะตอนนี้นะครับกิ่งออกไปด้านนอกนะครับนะนี่วิ่งเข้าตรงนี้ชัดเจนนะครับในขนาดนี้เนี่ยกิ่งบอกว่ากิ่งไม่ได้เข้าไปนะครับนะแล้วก็ไม่ได้หยิบกุญแจที่โต๊ะด้วยที่มันอยู่ตรงแล็ปท็อปที่เราหยิบมันขึ้นมานะครับนะเราจะลองเข้าห้องน้ำก่อนเลยนะครับนะอย่างที่กิ่งบอกนี่ไม่มีนะครับนะห้องน้ำไม่มีไอ้กิ่งมันไม่ได้อยู่ห้องน้ำนะครับ เออไม่ได้อยู่ไหนเลยเราไม่ลองเข้าไปเจอศพกิ่งดูที่จะเป็นยังไงนะฮะผมจะลองอ่ะปิดทีวีก่อนเลยอ่ะปิด ปิดทีวีแล้วจากนั้นออกนอกบ้านเลยได้ไหมฮึบ อ่ะออกไปแม่งก็ล็อกอีกแม่งเอ้ยแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่ดีๆนะครับเก้าอี้แม่งเคลื่อนที่ว่ะทำไมเก้าอี้มันเคลื่อนที่วะตะกี้ผมกับกิ่งไม่ได้ย้ายเก้าอี้กันเลยนะอ่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมเจอศพกิ่งแล้วนะครับนะและในระหว่างนี้ผมจะลองเออเช็คอย่างอื่นดูดิมันมีอะไรวะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแล้วก็ออกมาเจอกิ่งใช่ไหมแล้วจากนั้นเราลองวิ่งหนีแม่งเลยดิเป็นไงฮึบอ้าวเฮ้ยสถานการณ์เปลี่ยนว่ะวิ่งออกมานะครับนะอนาถอนาถไม่สนใจเสียงเรียกของกิ่งอีกต่อไปเขาไม่รู้ว่าทำอย่างไรและรีบกลับไปด้วยความสติแตกและเขาก็ไม่ได้ติดต่อกับกิ่งอีกเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นฉากจบอีกฉากหนึ่งนะครับนะ หรือเปล่ากูไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือถ้าเราไม่เข้าไปคุยกับกิ่งนะครับกิ่งก็จะอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะเป็นอะไรที่หลอกก็ได้ใช่ไหมไม่รู้อ่ะเอาละครับท่านผู้ชมต่อมานะครับผมจะลองเอ่ออันนี้นะครับไม่เข้าไปหลอกกิ่งไม่เข้าเดินไปหากิ่งดูดิผมจะเดินออกไปเลยดูซิจะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บเดินออกไปวันต่อมา กิ่งก็ยังเห็นอยู่ดีป่ะนะครับส่วนไออนาถอ่ะลองไม่ฟังแล้วก็ ลองถามไอเด็กที่มันกินข้าวดูดิว่าแบบว่าคุณเห็นหมาตัวนั้นไหมนะครับนะแสดงว่า ไออนาถเนี่ยเห็นหมาแค่คนเดียวหรือเปล่านะครับนะเออไหนลองดิเห็นมันกำลังกินอยู่นะครับเออขอโทษนะแต่ผมว่ามันกินศพนะหรืออะไรสักอย่างมันกำลังกินไงผมไม่สนใจหรอกคุณคงไม่อยากให้ใครเอ่อมากวนตอนหิวใช่ไหมนะครับโอเคอ่ะกดอีกทีนึงนะครับนะเขาทำเป็นหูทวนลมและไม่สนใจคุณอีกต่อไปอะไรวะแล้วเกมมันจะไปจบที่ไหนวะเนี่ยนั่งรถไปได้ไหมนะครับออกไปนี่ก็คือไปไปอพาร์ตเมนต์แล้วนะนะครับแล้วลองออกไปอพาร์ตเมนต์เลยได้ไหมนะครับออกไปเลยอ่ะไม่ต้องไปเจอหมานะครับนะเออเวลาต่อมาอพาร์ตเมนต์นะครับอ่ะโอเคสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับเพราะว่าตะกี้เราไม่ได้เข้าไปไอ้ตรงที่หมากินนะฮะเราอาจจะเห็นแต่เราไม่ได้เข้าไปให้หมารับรู้ว่าแบบว่าเราเห็นมันนะครับมันจะได้ไม่ต้องมาหลอกเราเนี่ยมันไม่มีเสียงหมาท่านผู้ชม ปกติแล้วก็นอนต่ออนาถได้หลับไปแล้วเขาก็ไม่ได้แคร์อะไรอีกต่อไปบนโลกใบนี้ปึ๊บอ้าวจบอีกแล้ว นี่คือฉากจบฉากที่สี่หรือเปล่านับกับที่เราโดนฆ่าด้วยใช่ปะอ่ะแล้วต่อมาผมขอลองเดินลงบันไดดิไม่นอนดูดิอ่ะยังไปไม่ได้ไปไม่ได้นะครับนะโอเคก็แสดงว่าของอนาถตะกี้ไม่มีอะไรแล้วเอาละท่านผู้ชมต่อมาหลังจากที่เราเจอศพนะครับนะคราวนี้จุดเปลี่ยนนะครับจุดใหม่นะครับเราจะลองคุยกับตรงนี้นะครับนะแต่ เราจะไม่กดสนใจนะครับนะอันนี้เป็นจุดสุดท้ายนะครับนะที่ผมยังไม่เคยลองนะฮะเฮ้ยท่านผู้ชมนี่ไงเราสามารถหยิบมีดได้นะครับนะหุยหยิบมีดมาทำไมอ่ะไม่หยิบทำไมนะครับไออนาถแม่งโดนผีเข้าปะเนี่ยเอ้าอนาถพูดดีๆแกเป็นอะไร อนาถทำไมแกไม่พูดล่ะ อืมเอาละโอ้ อนาถแอะตายนะครับนะ อนาถไม่พูดอนาถโดนผีเข้าหรือเปล่าวะแล้วเราต้องทำยังไงต่อนะครับโอเคฆ่าเสร็จกูก็หนีดิว่ารออะไรแล้วนะครับเออไปเลยเรียบร้อยนะครับอนาถหนีกลับไปและไม่นานเขาถูกจับข้อหาฆาตกรรมนางสาวกิ่งแก้วเรียบร้อยอ่ะเอาใหม่นะครับทำอีกทีนึงนะครับตุ้มโอ้ยตายแล้ว อ๋อเอาละตอนนี้ผีกำลังเข้าร่างแกอยู่ไอ้อนาถดูหน้าตาดิมันโรคจิตนะเนี่ยเอาล่ะเราจะทำยังไงดีนะครับนะอนาถได้แต่ <laughs> นะครับแล้วยังไงต่อ แล้วยังไงเอาอันนี้เหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะตู้เย็นมันเคยพูดถึงเนื้อดีกว่าเอาศพเข้ามาใช่ไหมอุ้ยนี่หั่นศพแช่ตู้เหรออุ้ย อะไรวะเนี่ย นะครับตื้มตื้มโอ้โห แม่ง เกมบ้าอะไรวะเนี่ยไหนดูดิโอ้ โห น่ากลัวสัตว์นะครับโอ้โหหลอนเลย นะฮะ แต่ท่านผู้ชมครับผมไม่ได้ท่านผู้ชมเห็นฉากนี้หรอกนะครับนะมันน่ากลัวเกินไปแล้วจากนั้นนะครับไอ้อนาถก็บอกกูไม่ได้ทำอะไรหมายความว่ายังไงกูไม่ได้ทำอะไรนะครับนะอ้าวแล้วยังไงต่อนะครับเออแล้วอุ้ยอะไรวะเนี่ยในห้องเก็บของนะครับ มีชายตัวดำๆเหมือนที่ไอตัวไอตัวแรกได้เจอนะครับนะคืออะไรวะเดี๋ยวก่อนฮึบไอวิญญาณนะครับมันบอกว่าหั่นเลยเหรอความคิดแกมันระยำกว่าที่ฉันคิดฆ่าไม่พอหั่นด้วยนะครับใช่ฉันรู้คนสร้างมันจงใจวาดขึ้นมาเพราะนึกว่าแกต้องคิดได้แน่ แล้วแกก็นึกว่าต้องหั่นศพมันทำได้แกเลยทำใช่ไหมล่ะ อ้าวเชี่ยแม่งหายไปแล้วนะครับอะไรวะเนี่ย อ้าว แล้วยังไงต่อ แล้วยังไง แล้วยังไงปุ๊บหนีออกอ๋อจบนะครับ เอออ่ะแล้วต่อมาฉากจบอีกแบบหนึ่งนะครับหลังจากที่เราจัดการกิ่งแก้วเสร็จเราก็ไปคุยนะครับนะไอดี้ก็บอกให้เราไปที่ป่านะครับเอาศพไปที่ป่าอ่ะโอเคเราจะลองทำตามมาดูนะครับนะอ่ะจึ๊บนี่เอาศพไปที่ป่ามัดถุงดำนะครับนะปึ๊บเออเอาศพไปปล่อยป่าช้า ศพไอ้กิ่งนะครับนะนี่ที่ป่ามาแล้วโอ้โหนี่ไงที่ป่า เออที่มันพยายามให้เรา เข้าไปในป่านะครับป่าแม่งโคตรหลอนเลยโอเคเอาล่ะฝังถุงดำตุ้มตุ้มตุ้มเออ ถุงดำถูกฝังลึกไปสามเมตรเสียงดินกระทบพลาสติก และของเหลวสงบลงไปเอาแล้วแล้วยังไงต่อวะเนี่ยนะครับแล้วกูต้องทำยังไงกูต้องเดินออกไปที่อื่นได้ไหมนะครับ ไม่ได้เหรอคืออะไรอุ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ error เอาเชี่ยอะไรวะเนี่ย error error เฮ้ยให้กูเล่นก่อนเอา เอา เอากด อี เอ็กซ์ ก็ไม่ได้นี่เครื่องผมไม่ได้ error นะ เอ้านี่ไงเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอผีตัวนั้นมาหลอกเราเหรอ เฮ้ยดูดิ เอาล่ะต่อมานะครับอนาถนะครับกดคลิกที่ศพมันจะขึ้นว่าโอ้กูฝังมึงแล้วแล้วยังไงต่อเราสามารถเลือกเดินเล่นได้ก่อนนะครับตะกี้มันก็จะน่าจะขึ้น error นั่นแหละอย่างที่บอกแล้วก็มีหน้าตัวละคร สักอย่าง น่าจะเป็นไอตัวละครไอตัวที่โดนตัดขาดครึ่งหรือเปล่านะฮะ แต่คราวนี้เราจะลองกดกลับดูดินะครับนะมันจะไปไหน มันจะไปไหนนะครับอืมเอาล่ะฉันนอนอยู่ ฉันนอนอยู่ ฉันนอนนอนแล้วยังไงต่อ เออทำไมห้องเป็นสีแดงอืมฉันนอนไม่หลับโอ้ โอ้โอเคขอล้างหน้าล้างตาหน่อยนะเออโอเคเอาล่ะเออฉันไม่อยากเห็นหน้าตัวเองฉันเป็นคนยังไงเนี่ยฉันฆ่าเพื่อนตัวเองปะโถเอ้ยอาบน้ำหน่อยแล้วกันไม่นะเออฉันพยายามอาบน้ำหลายรอบแล้วแต่กลิ่นมันก็ยังติดมา กลิ่นสาบบินกลิ่นเลือดเออไปดีกว่าฉันออกไปข้างนอกดีกว่าเออข้างนอกน่าจะมีอะไรสักอย่างคุณครับโอ้ผมอยากมีเพื่อนโอ้ทำไมที่นี่มันน่ากลัวจังเลยอ่ะออกไปข้างนอกดูดิเออเอาฉันไม่อยากไปไหนเอามึงต้องการอะไรกันแน่วะเนี่ยเออเอาล่ะฉันไม่สนแล้วเฮ้ย โอ้ใครเคาะประตูวะเฮ้ยมีคนเคาะประตูเออใครเคาะ ใครเคาะกูใครเคาะใครเคาะวะไอ้นี่เหรอ ไอ้นั่นเหรอใครเคาะเออเอาละกูเริ่มหลอนละกูเริ่มหลอนละเฮ้อผีไอ้กิ่งแก้วต้องมาหลอกกูได้แน่เลยเฮ้อไอ้บ้าเอ้ยใครเคาะวะ โอเคเฮ้ยโทรศัพท์โทรมา มีคนโทรศัพท์มาเออเอาละฉันจะรับโทรศัพท์อืมอะไร
กิ่งโทรมาชิบหายแล้วกูวางสาย กูวางใครแม่งจะไปรับวะเออกูนอนดีกว่าเออ
เออเออไม่นะเออไม่ไอ้กิ่งไอ้กิ่งไอ้กิ่งหลอกกูแล้วไม่ใช่ไอ้กิ่งนี่หว่าไอ้นี่คือใครอ่ะไอ้ตัวขาวไอ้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 นั่นปะ
เออไม่ได้เออฉันฝันร้ายมามากพอแล้วเออไอ้กิ่งก็จะมาหลอกฉันโอ้ฉันอยากตายทำไมฉันไม่ทำแบบนั้นเออเออเอาละโอ้ข้างนอกกูก็ออกไปไม่ได้เออเออโอเคโอเคฉันนอนก็ไม่ได้เออไปส่องหน้าต่างดูดิฮึบเฮ้ยอะไรอะท่านผู้ชมของใหม่ฮึบเออ เอา โดนหมาดำแดก อะไรวะ นี่ฉากจบอีกแบบนึงเหรอเอ้า อ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมา
โอ้เอาละคราวนี้เออเอาละคราวนี้ฉันจะลองรับโทรศัพท์ดูนะขอแก้มือแล้วกันอึ๊บโอเคโทรศัพท์กิ่งโทรมา รับดูสิ อึ๊บ อืมรับ
อนาถ เธอหนีกลับไปทำไม
เธอตายไปแล้วโอ้อะไรกันเนี่ย
ตอนนี้ฉันได้ยินเสียงเหมือนมีใคร มันเดินอยู่รอบบ้านศพครึ่งซีกนั่นอนาถ มันฆ่าฉัน
โอ้อะไรวะเนี่ยฉันไม่เข้าใจฉันไม่เข้าใจ
เออต้องกลับไปนะครับนะต้องกลับไปนะครับอนาถกลับไปเฮ้ยมาแล้วนะครับนะเฮ้ยฉากจบใหม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตัวบ้าอะไรอ่ะลองคุยกับมันดูดิ
ระหว่างทางอย่าลืมแวะกินน้ำนะ
อืม ให้กูแวะกินน้ำทำไมวะเนี่ยโอเคเอาละฉากจบใหม่อีกแบบนะครับ โอเค กินน้ำเหรอกินทำไมวะเออต้องแวะกินน้ำก่อนก็ดีไงกูจะกินน้ำได้ไงเอาอนาถว่าไง
โอ้กูไม่มีแก้วเว้ยกูต้องไปเอาแก้ว
หยิบแก้วมาฮึบเอาละอนาถหยิบแก้วมา กินน้ำเออเปิดใส่ จึ๊บเติมน้ำเข้าไป ว่าไงอนาถกินยังเติมไปแล้วแล้วกินยังไงวะตอนนี้นะครับนะเรามีแก้วน้ำหนึ่งแต่เรากินไม่สามารถกินได้แล้วก็มีดแล้วตอนนี้หน้าอนาถคือแบบ <laughs> โคตรเครียดนะครับเอาละมาเราต้องไปช่วย นะครับเฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยเฮ้ยไอเด็กนั่นที่มันกินกับข้าวอยู่ร้านอาหารนี่นะเฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยนี่ขอบคุณครับเอาบันไดสิไปดูในแท่งน้ำคืออะไรเอากูเก็บบันไดไปก็ได้เออเก็บบันไดแล้วไอ้หนูนี่มันกำลังกินอะไรอยู่อ่ะมันกำลังกินศพกิ่งแก้วหรือเปล่าที่เราไปฝังนะครับท่านผู้ชมฮึบอ่ะใช้บันไดนะครับปึ๊บ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปหุย ไอ้สัตว์โอ้ศพเพียบเลยเออเฮ้ยดูดิน่ากลัวมากโดนผีหลอก กูโดนผีหลอก เอ้าขอบคุณที่เล่น เกมโดย Last Winter นะครับ หวังว่าคุณจะตามฉากจบครบนะครับ โอเค สวัสดี เออ น่าจะครบแล้วแหละนะครับนะ แล้วคนทำแม่งทำคนเดียวด้วยนะครับ ประเด็นนะครับ เออ ดูดิ คือตอนนี้ผมยังงงอยู่นะครับว่าทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ย ไม่ว่าจะในฝันไม่ว่าจะโดนหลอกเนี่ย มันคือไอ้หมอนี่หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันดูแล้วมันไม่เหมือนเลยอ่ะ แต่ก็อาจจะใช่ก็ได้ เนี่ย ไอ้หมอเนี่ย อ่ะท่านผู้ชมสุดท้ายแล้วนะครับนะ ชัดเจนเลย ชัดเจนนะครับนะ ผมรู้แล้วว่าใครอยู่หน้าประตูนั่นก็คือกิ่งแก้วนั่นแหละครับนะ ที่เป็นตัวละครที่มาหลอกไออนาถอยู่ตลอดนะครับ ที่จริงผมเข้าใจผิดผมนึกว่าเป็นผีตัวอื่นไง เนี่ย ดูดิ เนี่ยใช่เลยชุดขาว เออ แล้วคนที่อยู่หน้าปกก็น่าจะเป็นบ้านของกิ่งแก้วนั่นแหละ เออ น่าจะใช่ เอาล่ะท่านผู้ชมสรุปเลยนะครับนะ วันปกติมีคนเดินผ่าน เมนหลักเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ย เอาแบบตามหลักที่ Last Winter อยากให้เป็นเนี่ย ก็คือกิ่งแก้วเจอผีครึ่งตัวนะครับ เดินได้ แล้วจากนั้นก็ไปบอกอนาถ อนาถมาช่วย และอนาถก็ ฆ่ากิ่งแก้ว อันนี้ฆ่ากิ่งแก้วนี่ไม่รู้ว่าโดนผีสิงหรือว่า หรือว่ามันเป็นโรคจิตนะครับนะ เออ แล้วจากนั้นอนาถก็เอาศพไปฝัง แล้วจากนั้น ก็กลับบ้านไปก็โดนผีกิ่งแก้วหลอก แล้วจากนั้นผีกิ่งแก้วก็โทรมาหลอกให้อนาถไปที่ป่าแห่งหนึ่งป่าที่ฝังศพนะครับนะ แล้วก็เจอแท้งน้ำ แล้วจากนั้นก็เห็นศพ แล้วก็จบ จบด้วยโดนผีกิ่งแก้วหลอกนะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะไอ้ผีตัวดำๆที่เราเห็นอยู่บ่อยๆเนี่ยเป็นเหมือนผีต้นเรื่องที่ทำให้เกิดเรื่องทุกอย่างนะครับนะ เออ ตัวละครที่ดำเนินเรื่องก็น่าจะเป็นอนาถนะครับนะที่ดำเนินเรื่อง ก็ประมาณนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับกับเออวันปกติมีคนเดินผ่านสำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละบายโอ้แล้วก็อีกอย่างนะครับนะมีอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมจะเล่นต่อมันเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็คือตีนผีโซน่า สอง ดี System อะไรสักอย่าง ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่นในรอบหน้าแล้วกันนะฮะนะโอเคแต่สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละบาย